สบายดีทุกคนเนาะสบายดีทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle มื้อนี้เนาะเราก็จะพาทุกคนมาเที่ยวอ่าเนาะนี่เนาะเชียงควน Cultural Park Restaurant เนาะมันมีทั้ง Restaurant แล้วก็มีทั้งอ่าเป็นเป็น park ที่มีวัฒนธรรมเก่าแก่เนาะก็คือเชียงควน Cultural Park Restaurant เนาะไปเข้าเลยซึ่งว่าวัดเชียงควนนี่เนาะอ้ำคนท้องถิ่นสิเอิ้นว่าวัดเชียงควนเนาะแต่ว่าถ้ามีชื่อหนึ่งเขาเอิ้นว่า Buddha Park เนาะคือต่างประเทศเอิ้น Buddha Park เนาะซึ่งว่าห่างจากตัวเมืองก็ประมาณอ่าจากนครหลวงเวียงจันทน์ประมาณ สามสิบ ยี่สิบกิโลเมตรเนาะแต่ถ้าอ่าเพราะว่าวัดเชียงควนนี่ตั้งอยู่เมืองหาดทรายฟองเนาะ
บ้าน
นครหลวงเวียงจันทน์บ้านท่าเดือนเนาะแล้วก็ห่างจากเมืองหาดทรายฟองนี่ประมาณเจ็ดกิโลเมตรเนาะก็บ่ไกลเนาะก็คือใกล้ๆใกล้ๆกับสะพานขัวข้ามอ่าละเวียงจันทน์หนองคายนี่แหละเนาะ
ถ้าทุกคนนั่งบัสจากตัวเมืองเนาะนครหลวงเวียงจันทน์ก็จะประมาณ แปดพัน กีบ ไปกลับก็ สิบหกพัน กีบนะทุกคน นี่คือภาพบรรยากาศอยู่ทางฝั่งไทยเนาะเจริญหลายนะทุกคนอยู่หนองคาย
ก็ขี่ผ่านมาเออคนซึ่งว่าสภาพบรรยากาศนะทุกคนมาในปัจจุบันนี้เนาะคนก็จะจะซึมๆหน่อยหนึ่งแต่ว่าอากาศดีหลายเนาะทุกคนในบัดก็มีนักท่องเที่ยวอยู่เนาะสำหรับพี่น้องเนาะคนไทยเนาะที่มาเนาะหรือว่าคนต่างประเทศที่มาก็จะค่าบัตรก็จะค่าปี้เนาะคือว่า ticket อะเนาะ ticket ก็สำหรับคนลาวก็ประมาณ สิบพัน กีบหรือว่า หมื่น กีบเนาะคนไทยก็จะประมาณอ่าสี่สิบบาทเนาะสี่สิบบาทแล้วก็ หนึ่งจุดห้า ดอลลาร์เนาะก็ถือว่าก็ถือว่าบ่แพงเนาะก็เป็นการช่วยเหลืออ่าวัดเนาะโอเคเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งความเป็นมาของวัดเนาะว่าสิเป็นแนวใดซึ่งว่ามันเป็นทางตันทุกคนวัดนี่เนาะก็ทุกคนก็คือสิฮู้เนาะมีความเก่าแก่หลายบ่แม่นวัดเนาะมันเป็นสวนเนาะ Buddha Park เอิ้น Buddha Park มีความเก่าแก่หลายซึ่งวัดนี้เนาะสร้างขึ้นในปีหนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปดเนาะซึ่งรวมๆแล้วหกสิบสี่ปีเนาะซึ่งว่าอ่าหลวงปู่บุญเหลือเป็นคนสร้างเนาะได้ยินว่าหลวงปู่บุญเหลือเนี่ยเป็นคนไทยเนาะซึ่งว่าวัดนี้อันสวนนี้เนาะก็คือมีความคล้ายคลึงกับอันศาลาแก้วกู่เนาะจังหวัดหนองคายนั่นเองนะทุกคนซึ่งอ่าซึ่งว่าในวัดนี้รวมๆพระพุทธรูปเนาะจะมีหลากหลายปางที่แตกต่างกันเนาะการรวมๆหลายกว่าสองร้อยปางเนาะแล้วก็มีพระใหญ่ก็ถือว่าใหญ่อ่าต้นๆเนาะของประเทศลาวแต่ว่าเราบ่ฮู้ว่ามีว่าพระใหญ่หลายกว่านี้บ่หั้นนะเราก็ยังบ่แน่ใจแต่ถือว่าใหญ่เนาะแล้วก็เป็นครั้งแรกเนาะตอนนี้ครั้งแรกที่ข้าพเจ้ามาซึ่งว่าสวนนี้เนาะก็ได้บูรณะบูรณะใหม่เนาะก็ให้เป็นสวนที่แบบอ่าต้อนรับนักท่องเที่ยวเนาะเพิ่นก็ได้ปลูกกะโลแบบซี้เนาะเป็น park ของเด็กน้อยเล่นเนาะแล้วก็มีสวนอาหารเนาะก็คือมี restaurant อยู่เบื้องนั้นเนาะก็ถือว่าสุดยอด ก็ถือว่างามหลายเนาะก็เป็นครั้งแรกที่มาก็เห็นได้ถึงวัฒนธรรมเนาะเห็นได้ถึงความเอิ้นว่าศักดิ์สิทธิ์ก็แม่นถึงความขลังขอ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 ง culture ลาวที่แบบเก่าแก่ที่แบบตกค้างมาให้เนาะเพิ่นมาสร้างให้ก็คือแบบพญาครุฑเนาะอ่าอันนี้ก็คือสิแม่นนางกินนารีหยังเนาะแต่ว่าอันนี้เฮาก็ขออภัยหลายๆเนาะเพราะว่าข้อมูลเฮาอาจจะยังบ่ฮู้ว่าความหมายของแต่ปางแต่ละปางของพระพุทธรูปว่าแนวใดเนาะเดี๋ยวเฮาสิไปศึกษามาตื่มข้าพเจ้าจะพาทุกคนชมบรรยากาศเนาะแล้วก็เพราะว่าวัดนี้ครับตั้งอยู่แคมแม่น้ำของเลยเนาะกงกันข้ามจังหวัดหนองคายแล้วก็สิอ่าเอิ้นว่าแพนกล้องให้ทุกคนเบิ่งอ้อมฮอบเนาะว่าสิเป็นแนวใด
นะทุกคนเนาะซึ่งว่าตอนนี้เราก็สิพาทุกคนไปเบิ่งอ้อมห้อมวัดเชียงควนนั่นเองนะทุกคนอ้อมห้อมวัดก็จะมีดอกไม้ประดับเนาะแล้วก็มีรูปพระเนาะหลายๆปางเนาะทุกคนแล้วก็ซึ่งว่าในปัจจุบันนี้เพิ่นก็ได้รีโนเวทใหม่เนาะเส้นเส้นทางฟุตบาทจังซี่นะเนาะแต่ก่อนก็จะบ่ก็จะบ่มีฟุตบาทแบบซี้เนาะแต่มันก็จะดีขึ้นเนื่องจากว่าฤดูฝนจังซี่นะมันก็จะเฮ็ดให้เป็นตมเป็นหยังมันก็เปื้อนเกิบเนาะแต่ว่าเพิ่นมาสร้างฟุตบาทมันก็โอเคขึ้นเนาะแล้วก็ซึ่งว่าวัดเชียงควนนี่เนาะทุกคนก็มีคือทุกคนรู้เนาะมีอ่า inspiration มาจากอ่าประเทศไทยเนาะหนองคายเนาะแล้วก็หลวงปู่บุญเหลือเนาะเพิ่นได้มาสร้างอ่าสร้างอยู่ที่นี่เนาะซึ่งว่างามหลายเนาะทุกคนงามหลายแล้วก็มีอ่าพระพุทธรูปแล้วก็รูปปั้นเนาะที่มีความแตกต่างกันและมีความเป็นฮินดูเนาะมีความเป็นฮินดูผสมผสานกับพุทธแล้วก็พระแบบว่ามีพระอันนะพระนารายณ์อิหยังประมาณนี้เนาะมีพระนารายณ์มียักษ์มีหลายๆอย่างเนาะผสมผสานกันไปนะทุกคนรูปปั้นนี้ก็คือพญาครุฑเนาะทุกคนแล้วก็นางกินนารีเนาะนางกินนารีมีปีกเนาะแล้วก็อันนี้บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอิ้นพระหยังเนาะแล้วก็มียักษ์เนาะบ่ฮู้ว่ายักษ์ทศกัณฐ์บ่เนาะข้าพเจ้าคิดว่าเนาะแต่ละรูปเนี่ยจะมีความหมายเนาะแต่ว่าเราบ่สามารถที่จะศึกษาแบบว่าละเอียดของพระพุทธรูปแต่ละปางหรือว่ารูปปั้นแต่ละอันเนาะว่ามีความหมายนี่คือรูปปั้นตอนนี้มีรูปงัวจังซี่นะน่าจะเป็นนรกจังซี่นะรูปงัวรูปคนแบบแบบซี้นะน่าจะมีความหมายแบบว่าเออสื่อสารให้เห็นว่าเออนรกคนดีและคนชั่วอิหยังประมาณนี้เนาะ เนาะ คือรูปปั้นนี่ก็คือจะคือพระฤาษีอิหยัง หรือว่าพระอินทร์พระพรหมอิหยังประมาณนี้เนาะ เส้นทางตัวนี้ก็จะย่างลงไปแม่น้ำของเลยนะทุกคน คือเวลาย่างลงไปนี่เราก็จะเห็นอ่าฝั่งหนองคายเลยเนาะ คือบรรยากาศนี่เงียบทุกคนเงียบสงบ ถ้าว่าพี่ๆคนไทยเนาะอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้ในช่วงนี้นะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่แบบอากาศบ่ร้อนหลายเนาะ อากาศบ่ร้อนหลาย แล้วก็ฝนตกฝอยๆเย็นๆนะทุกคน อันนี้มีรูปปั้นสองนางเนาะ บักใหญ่นะ สามนาง แล้วก็มีทางขึ้นอันนั้น แต่ว่าข้าพเจ้าบ่ได้ขึ้นนะเทื่อเนาะ คือทางลัดตัวนี้ก็คือจะลงไปแม่น้ำของเลยนะทุกคน มีก็มีนักท่องเที่ยวหลายคนเนาะที่มาเที่ยวเนาะ และทางนี้ก็จะเป็นสวนดอกไม้แบบสไตล์แบบสวนดอกไม้แบบอยุธยาอย่างเงี้ยนะเนาะ อยุธยาอยุธยาแบบของอันที่เพิ่นตกแต่งขึ้นมาเนาะ ก็จะมีหลากหลายดอกไม้ที่แบบแตะกี้มีนะแต่ว่าปัจจุบันนี่หายากในดอกไม้แบบเป็นดอกเจียดอกหยังจั่งซี้หั้นนะ ก็บ่ค่อยเห็น เซิ่งว่าเงียบแรงเลยทุกคน แต่ว่าสำหรับผู้ใดที่มักค้นคว้าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ก็สามารถมาได้เนาะ การนักท่องเที่ยวก็ช่วงนี้ก็บ่ค่อยหลายเพราะว่ามื้อที่ข้าพเจ้าไปนี่ก็มีฝนตกเนาะ ฝนซึมๆ มันครึ้มๆหั้นนะ
บ่แถวนี้ก็เป็นเฮือนทุกคน คือมาแบบว่าบ่ได้เกี่ยวหยัง เหมือนบ่เนาะสาวน้อยซอยสุดว่ายาวเว้ยอันนี้บ่จักเฮือที่เขาเจ้าไว้ไว้แข่งยามมันบุญสวงเฮือฮะแม่นบ่เออเนาะถ้าน่ะก็ฝั่งไทยนะทุกคนฝั่งหนองคาย แนมก็เห็น แบบว่าใกล้กันแฮงเลยโอ้ก็จะขุดทรายนะ
ทุกคนนี่คือบรรยากาศแม่น้ำของเนาะ ซึ่งว่าน้ำบกหลายทุกคน แนมไปแบบจะเห็นฝั่งหนองคายแล้วก็มีการเขาเจ้าได้ปลูกการเกษตรเนาะอยู่แคมป์ฝั่งแม่น้ำของเนาะ แต่ว่าตัวนี้มันจะห่างออกจากตัวเมืองหนองคายเนาะก็จะมีหมู่บ้านบ่ใหญ่เนาะ ซึ่งว่าตัวเมืองหนองคายจะตรงกันข้ามกับนครหลวงเวียงจันทน์ที่แบบอยู่เมืองนครหลวงเวียงจันทน์เลยเนาะ จะเป็นอาคารตึกใหญ่ที่มีความเจริญรุ่งเรืองเนาะ แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นหมู่บ้าน หลังจากนั้นเนาะเราก็เข้ามาข้างในคือเก่าเนาะ อันนี้ขึ้นไปนี่ย้านตกเนาะ เพราะว่าคันไดมันน้อยหลาย ก็เลยแบบย่างเลาะเอาเนาะ คือบรรยากาศทางเบื้องนี้ก็จะมีความคล้ายๆคือกันเนาะ แต่ก็จะมีแต่ละจุดที่มีความแบบบ่คือกันเนาะ รูปปั้นแต่ละบ่อนก็จะบ่คือกันเนาะ คือบ่อนนี้ก็มีพระฤาษี แล้วก็มีฟาร์มแบบกับมันจะมีความหมายนะ ข้าพเจ้าคิดว่า คันว่าผู้ใดที่แบบศึกษาในเรื่องพระพุทธรูปนี่ก็จะรู้หลายเว้ยว่ามีความหมายแนวใดเนาะ มีพระพุทธรูปองค์นั้นมีหลายมือทุกคน มีหลายมือ อยากคือพระนารายณ์ พระนารายณ์ พระ พระอินทร์ พระพรหมอิหยังหั้นน่ะเนาะ พญานาค เทวดาไปเนาะ ทุกคนช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบโควิด นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็จะบ่หลายเนาะ ก็จะมีแต่นักท่องเที่ยวคนลาวเองที่เข้ามารับชมเนาะ หรือว่ามาแบบศึกษาวัฒนธรรมอยู่ที่วัดเชียงควนนั่นเองนะทุกคน แล้วก็มีประวัติความเป็นมาที่แบบหลายคนอาจจะยังบ่รู้หั้นนะทุกคน ถือว่างามหลาย
ณตอนนี้กำลังอันขึ้นเทิงอ้อชั้นหนึ่งก็จะเป็นรูปพระเนาะข้างในเห็นบ่ทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เนาะก็มีหลายๆรูปเนาะบ่แม่นพระนะนี่คือนรกสไตล์แบบนรกโอเคนรกชั้นที่สองอันนี้ก็เป็นนรกชั้นที่สองนะทุกคน เพิ่นว่านรกได้แล้วก็สิขึ้นชั้นที่สามจะมีแบบเป็นดินนะอยากค่ายดินแต่มันเป็นดินจีแต่เพิ่นออกแบบว่าให้แบบคือรูปดินนี่นะเนาะระวังตำหัวระวังตำหัวก็คือแบบว่าบ่ให้ตำหัวตัวเองอะอันนี้คือชั้นสุดท้ายเนาะเราจะขึ้นไปเบิ่งว่ามันมีหยังในอยู่ชั้นเทิงเพราะว่าอันนี้ก็มาครั้งทำอิฐเลยนะทุกคนก็ก็จะประมาณนี้หาประตูทางเข้ากันเพราะว่าทางนอกแนมลงไปก็จะเห็นแบบว่าฟ้าใหญ่อ่าตอนนี้คือชั้นเทิงแต่ถ้าอยากถ้าอยากเข้าไปทางในก็ได้ให้ก็บอกให้ว่าเข้าไปทางในแล้วเราก็ขึ้นทางเทิงโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตกใจนั่นนะห้ามนั่งนะ เห็นวิวบ่ ตอนนี้เราก็อยู่ข้างเทิงเนาะเราจะได้เห็น สามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยเนาะวิวเนาะ โคตร Amazing เลยเนาะ Amazing very very beautiful เลยเนาะ ซึ่งมีความ unique ของของความเป็นลาวแฮง มี culture แบบเราสามารถได้เห็นพระ แต่ละปางได้เนาะ ก็แนมเห็นฮอดแม่น้ำของเนาะ ภาษาไทยเรียกว่าแม่น้ำโขงเนาะ ถือว่า เขาบ่ให้นั่งเนาะเพราะว่าอันตราย เวลายามฝนยามหยังนี่เขาเจ้าก็บ่ให้ขึ้นมาได้เพราะว่าย้าน ไหลลงเลยอะนะ ไหลลงมาแล้วขึ้น <laughs> ไหลลงแล้วขึ้นบ่ได้ <laughs> ขนาดว่ายังขาสั่นเลยเนี่ย <laughs> เนาะโอเคเนาะคลิปเฮาก็จบเท่านี้นะทุกคนฝากทุกคนกดไลค์เนาะกดแชร์แล้วก็ Subscribe เนาะเดี๋ยวมื้ออื่นคันว่างๆก็สิไปถ่ายนครหลวงอ่าพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ให้เบิ่งเนาะคันว่างแล้วก็ ไปโรงหมออันเกษมราษฎร์เนาะสิไปเลาะเบิ่งแล้วก็ หลายๆบ่อนเนาะคันเฮาว่างเฮาสิไปมื้ออื่นโอเคบาย